セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ SailorB จะนำเรื่องราวชีวิตประจำวันของเด็กยุค เก้าสิบ ที่สมัยก่อนสื่อโซเชียลต่างๆ ยังไม่ล้นหลามเท่าทุกวันนี้ นอกจากการเล่นกับตัวเองที่ลานดินข้างบ้านแล้ว การนั่งรอที่หน้าจอทีวี ก่อนถึงเวลาฉายของการ์ตูนสุดโปรดเป็นอะไรที่นิยมกันมากในยุคนั้น ซึ่งในวันนี้เราจะมาย้อนอดีตไปดูสิบการ์ตูนออกอากาศยอดนิยม ที่อาจจะเลือนลางจนลืมไปแล้ว จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย
เฮ้ยต้องชนะให้ได้นี่ต้องเป็นฉันต่างหากแล้ว
อันดับที่สิบนักซิ่งสายฟ้าเลสโก เริ่มฉายในไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เสาร์อาทิตย์ทางช่องเก้าการ์ตูน บินไปเลยแมกนัม ลุยเลยโซนิก ถ้าคุณเป็นเด็กยุค เก้าสิบ ที่เคยตะโกนสองประโยคนี้มาก่อน คุณต้องเคยผ่านการ์ตูนแข่งรถที่เจ้าของต้องวิ่งไล่รถของเล่นของตัวเอง จนหอบแทบจะกิน อย่างเรื่องนี้ได้แน่นอน แม้ว่าเราจะรู้อยู่เต็มอกว่านี่คือการ์ตูนโฆษณาสินค้าของเล่นค่ายทามิยา แต่เราก็อดที่จะดูการ์ตูนเรื่องนี้ แล้วคอยกระโดดลุ้นเชียร์ไปกับมันไม่ได้เลยจริงๆ เรื่องราวว่าด้วยสองพี่น้องที่มีใจรักในการเล่นของเล่นรถแข่งเป็นชีวิตจิตใจ โดยมีพ่อเป็นผู้ให้คำปรึกษา และเมื่อทั้งสองเริ่มจริงจังกับมันมากขึ้น พวกเขากลับพบว่าโลกของรถแข่งที่เขามีอยู่ มันเป็นเพียงโลกใบเล็กนิดเดียวเท่านั้น สองพี่น้องจึงเริ่มออกเดินทาง เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ การแข่งขันของเล่นที่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป อันดับที่เก้า คนเก่งฟ้าประทาน ยูยูฮาคุโช เริ่มฉายในไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เสาร์อาทิตย์ทางช่องเก้าการ์ตูน เป็นอีกหนึ่งตำนานการ์ตูนบนจอทีวียุค เก้าสิบ ของเมืองไทย ที่สร้างปรากฏการณ์ความสนุกให้กับเหล่าเด็กผู้ชาย หลังจากที่ดราก้อนบอลพักการฉายเพื่อรอซีซั่นใหม่จากญี่ปุ่นในสมัยนั้น เรื่องราวของอุรามิชิ ยูสุเกะ เด็กหนุ่มนักเลงหัวไม้วัยมัธยมปลาย นิสัยเกเรที่ไม่มีใครเกิน แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เขากลับต้องเสียชีวิตอย่างกระทันหัน เนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ อย่างไรก็ตาม ถือว่ายังเป็นโชคดีของยูสุเกะที่วิญญาณของเขาได้พบกับโบตัน ยมทูตสาว ผู้คอยนำดวงวิญญาณของมนุษย์ไปสู่ยมโลก เธอได้ยื่นข้อเสนอให้ยูสุเกะทำหน้าที่เป็นนักสืบโลกวิญญาณ คอยไขคดีที่เหล่าภูตผีปีศาจมาสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คน ยูสุเกะน้อมรับข้อเสนอที่เปรียบเสมือนกุญแจสำคัญนำพาเขาไปสู่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ นับว่าเป็นการ์ตูนอีกเรื่องที่เหล่าเด็กชายในยุคนั้นต้องจดจำขึ้นใจได้แน่นอน
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
เฮ้ยนั่นมันเจ้าพวกที่โรงเรียนนี่นะ
ดี
ตายแล้วดีจังเลย
หน่อยพวกบ้า คนตายทั้งคนยังมีหน้ามายิ้มแย้มแจ่มใสกันอยู่ได้
ตายได้ก็ดี
อันดับที่แปด ซากุระมือปราบไพ่ทาโร่ เริ่มฉายในไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เสาร์อาทิตย์ทางช่องเก้าการ์ตูน เป็นอีกหนึ่งการ์ตูนแนวแฟนตาซีที่เหล่าเด็กสาวและเด็กชายในยุคนั้น คงต้องอินจนเอาไม้กวาดมาทำเป็นคทาเป็นแน่ เรื่องราวของคิโนโมโตะซากุระ สาวน้อยวัยสิบขวบ ที่บังเอิญได้พบกับตำราการ์ดเล่มหนึ่ง พอเธอได้เปิดมันออกมาดู ก็กลับทำให้การ์ดทั้งหมดในตำรากระจายหายไปตามที่ต่างๆของเมือง ซากุระจึงต้องรับผิดชอบ โดยการตามหาการ์ดที่หายไปทั้งหมด ซึ่งในการค้นหาการ์ดแต่ละใบนั้น เธอจำเป็นต้องใช้พลังเวทมนต์เข้าต่อสู้กับการ์ดก่อนที่จะทำการเปลี่ยนให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิม โดยมีผู้ช่วยอย่างเคลเบลอสหรือเคโรจังที่เป็นเทรนเนอร์การ์ดคอยชี้นำแนวทางต่างๆ เพื่อให้ซากุระเสร็จสิ้นภารกิจไปอย่างง่ายดาย
สวัสดีเจ้าค่ะ
อันดับที่ เจ็ด บูริน หมูอวกาศ เริ่มฉายในไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก ช่วง สี่โมงเย็นทางช่อง สาม สำหรับเรื่องนี้ต่างจากการ์ตูนสาวน้อยแปลงร่างเรื่องอื่นทั่วไป เพราะโดยปกติแล้วตัวเอกจะต้องแปลงร่างกายเป็นสาวน้อยผู้งดงาม แต่เรื่องนี้กลับกัน เมื่อนางเอกต้องแปลงร่างเป็นหมูตัวอ้วนกลม ซึ่งก็ยังคงความน่ารักเอาไว้ได้ เรื่องราวของคาริน เด็กสาวชั้นมัธยม ที่บังเอิญได้รับหน้าที่ช่วยปกป้องโลก โดยมีตลับแป้งเวทมนต์แปลงร่าง ให้กลายเป็นบูรินหมูอวกาศ ผู้พิทักษ์คุณธรรมในร่างของหมูสีชมพู และเมื่อไรก็ตามที่เธอทำความดีช่วยเหลือคน คารินก็จะได้ไข่มุกมาเก็บสะสมเอาไว้ ซึ่งถ้าหากเก็บได้ครบตามจำนวนที่กำหนด เธอก็จะสามารถขอพรอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง โดยมีข้อแม้เพียงข้อเดียว คือห้ามให้ใครล่วงรู้ความลับนี้ เพราะมิเช่นนั้น คารินก็จะกลายเป็นหมูไปตลอดกาล
นี่ไง หมูตัวนี้มีชื่อว่าบูรินนะ เห็นฝีมือไหมมีพ่อคนนี้ที่ถ่ายรูปเขาได้นะยอดหรือเปล่าล่ะเห็นฝีมือหรือยัง
ป่าปีบอกว่าจะหาตัวคนที่เป็นบูรินคนนี้ให้ได้เลยล่ะลูก
ฝีของพ่อจะต้องขายดีแน่ๆทุกคนจะต้องช่วยกันสืบหาตัวให้พ่อด้วยละ
ฉันจะช่วยป่าปีตามหาตามเขียงหมูนะจ๊ะ แย่แล้ว แบบนี้เรื่องไม่จบง่ายๆหรอกเนี่ย
อันดับที่ หก แม่มดน้อยจอมแก่น ยะดามอน เริ่มฉายในไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า หลังข่าวช่อง เจ็ด ภาพจำของการ์ตูนเรื่องนี้คือแม่มดน้อย ทรงผมผีเสื้อสีเขียว ขี่เครื่องดูดฝุ่นสีชมพู กับสัตว์เลี้ยงคู่ใจขนปุกปุยสีส้ม ที่เป็นนาฬิกาหยุดเวลา ซึ่งความจริงแล้วเขาคือเจ้าชายแห่งโลกเวทมนต์ และยังเป็นคู่หมั้นของยะดามอนอีกด้วยโดยเรื่องราวกล่าวถึงแม่มดเจ้าหญิงตัวน้อยจอมซนที่หนีออกมาจากดินแดนป่าแม่มด และได้พบกับครอบครัวเด็กหนุ่ม ลูกชายนักชีววิทยาที่กำลังทดลองค้นหาปฏิกิริยาสิ่งมีชีวิตจากไข่ปริศนาที่พวกเขาบังเอิญพบเจอเข้า อีกทั้งยาดามอนยังต้องเผชิญกับร่างจำแลงของตัวเอง ซึ่งเป็นด้านมืดของแม่มดตนหนึ่งที่ต้องการจะทำลายล้างโลกจนนำไปสู่การกอบกู้โลกมนุษย์ครั้งยิ่งใหญ่อีกด้วย อันดับที่ ห้า กุรุกุรุคาถาพาตองเริ่มฉายในไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ช่วงเย็นทางช่อง สาม การ์ตูนแซวเทรนผู้กล้าออกเดินทางไปปราบจอมมารที่กำลังเป็นที่นิยมในเกมช่วงนั้น เรื่องราวการผจญภัยของนิเกะ เด็กหนุ่มผู้ซึ่งถูกพ่อกับแม่ปลูกฝังให้เป็นผู้กล้า จนวันหนึ่งได้มีประกาศจากพระราชา รับสมัครผู้กล้าให้ออกเดินทางไปปราบจอมมารทำให้เด็กหนุ่มถูกพ่อกับแม่ถีบหัวส่งออกมาจากบ้าน เพื่อร่วมทำภารกิจสุดกล้าหาญระหว่างทางเขาได้พบกับแม่มดชรา ซึ่งเธอก็ได้บอกให้หลานสาวอย่างคุคุริออกเดินทางไปกับเขาด้วย การผจญภัยของทั้งสองจึงได้เริ่มต้นขึ้น และนอกเหนือจากความซุกซนของนิเกะกับคุคุริที่เป็นตัวนำของเรื่องแล้วนั้น สิ่งที่ทุกคนน่าจะยังจดจำได้ ก็คงจะหนีไม่พ้นท่าเต้นพิสดารของคุณปู่คิตาคิตาสุดเพี้ยน กับประโยคติดหูฉันชอบสายลมแสงแดดที่มันดันเข้ากับท่าเต้นได้เป็นอย่างดี
ลางสังหรณ์ไม่ค่อยจะดี
แวบแวบปิ้วปิ้วเอาไว้ฉันมาคุยเอง ฮะ
อันดับที่สี่ นินจารันทาโร่หรือนินจาบอยรันทาโร่เริ่มฉายในไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เสาร์อาทิตย์ทางช่องเก้าการ์ตูนหากพูดถึงการ์ตูนแนวย้อนยุคสุดท้ายในยุคนั้นคงต้องหนีไม่พ้นเรื่องนี้แน่นอนเรื่องราวของโรงเรียนนินจาและนักเรียนนินจาเพื่อนซี้สามคนที่มาจากสภาพแวดล้อมทางครอบครัวที่แตกต่างกันประกอบไปด้วยรันทาโร่เด็กชายยากจนเขาถูกส่งเข้าเรียนโรงเรียนนินจาด้วยความหวังของพ่อกับแม่ที่อยากจะเห็นลูกชายเป็นสุดยอดนินจาเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูลเป็นคนแรกคนที่สองคิริมารุเด็กชายจอมมัธยัสถ์ที่สามารถขายของทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามเพื่อแลกกับเงินอย่างคลั่งไคล้คนที่สามชินเบะเด็กชายจ้ำม่ำร่ำรวยผู้แสนจะเกลียดค้านเขาชอบกินกับชอบนอนเป็นชีวิตจิตใจซึ่งทั้งสามก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนนินจาชายล้วนร่วมกันโดยที่พวกเขาต้องเผชิญกับเรื่องราวความลับต่างๆภายในโรงเรียนและเหตุการณ์ปั่นป่วนสุดเกรียนจากเหล่าครูและเพื่อนๆมากมายนับได้ว่านินจารันทาโร่เป็นการ์ตูนคลายเครียดสุดฮาอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ว่าจะดูในยุคไหนก็ยังคงอมยิ้มไปกับมันได้อยู่เสมอ
ขอให้ทุกคน โชคดีนะเฮ้ยอย่าตายดีกว่า
กระโดดลงไปสามชั้นเลยนะเนี่ย อ้าวก็เขาเป็นครูนินจานี่นะ
โอ้โหใครจะไปรู้ว่ามันสูง
อันดับที่สาม นิทานชีวิตเริ่มฉายในไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ทางช่องเจ็ดการ์ตูนสาระความรู้จากฝรั่งเศสเรื่องนี้ความจริงแล้วเป็นหนึ่งในสารคดีชุด Once Upon a Time ซึ่งในประเทศไทยทางช่องเจ็ดก็ได้นำมาฉายอยู่หลายชุดแต่ชุดที่ถูกจดจำได้มากที่สุดก็คือชุดของ Life ที่เล่าเรื่องระบบการทำงานอวัยวะภายในของมนุษย์ด้วยภาพที่เข้าใจง่ายและสาระครบครันทำให้หลายๆบ้านจึงต้อนรับการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยความเต็มใจ
โอ้กัปตันคะดูนั่น พวกไวรัสกำลังเข้าไปในเซลล์ค่ะ
เรียกพื้นที่ สี่พัน ผมต้องการผู้กบฏคอโปเดี๋ยวนี้ทันทีเลย
เราเห็นพวกนั้นแล้วครับกัปตันไม่ต้องห่วงไม่มีปัญหาครับ จะไปไหน
อันดับที่สอง บาบาปาป้าเริ่มฉายในไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ทางช่องห้าและช่องสิบเอ็ดการ์ตูนแนวเป็นมิตรกับผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่มีต้นฉบับมาจากหนังสือภาพสำหรับเด็กของคู่รักชาวฝรั่งเศสกับอเมริกาเรื่องราวของบาบาปาป้าสิ่งมีชีวิตเพศชายตัวสีชมพูที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้และได้เข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์พร้อมออกผจญภัยอยู่หลากหลายตอนจนได้มาพบกับสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันที่ชื่อบาบามาม่าโดยมีลักษณะเป็นเพศหญิงตัวสีดำทั้งสองตกหลุมรักกันจนมีทายาทเพิ่มมาอีกเจ็ดตัวโดยมีสีสันและบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยการ์ตูนเรื่องนี้ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์หรือตุ๊กตาที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน อันดับที่หนึ่ง อิคคิวซัง เณรน้อยเจ้าปัญญา เริ่มฉายในไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสอง ทางช่อง สาม ถ้าถามว่าการ์ตูนทีวีญี่ปุ่นเรื่องไหน วนฉายผ่านหน้าจอทีวีมากที่สุดในไทย ก็คงจะหนีไม่พ้นอิคคิวซัง ที่คว้าตำแหน่งนี้ไปอย่างง่ายดาย เพราะเมื่อปี สองพันสิบหก ทางช่อง สาม ก็ยังนำการ์ตูนเรื่องนี้มาฉายอยู่เช่นเคย เรื่องราวว่าด้วยชีวิตส่วนหนึ่งในวัยเด็กของพระอิคคิว พระสงฆ์ชื่อดังของญี่ปุ่น มาบอกเล่าเป็นการ์ตูนสอนใจเด็กๆ ซึ่งให้ความสดใสจนแทบไร้ความรุนแรง แฝงการใช้สติปัญญา แก้ไขปัญหาต่างๆมากมาย โดยที่การ์ตูนเรื่องนี้มีจำนวนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบหก ตอน ฉะนั้นจงอย่าแปลกใจที่จะรู้สึกว่าดูเท่าไหร่ก็ไม่จบเสียที แต่ถ้าหากเปิดทีวีมาเจอเมื่อไหร่ เป็นอันต้องนั่งเฝ้าหน้าจอดูจนจบ จนไม่สามารถละสายตาได้เลยทีเดียว
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ สิบ การ์ตูนเก่าที่ออกอากาศในทีวียุค เก้าสิบ ซึ่งหลายคนในยุคนั้นก็อาจจะลืมไปแล้วกับช่วงวัยเด็กที่ผ่านมา ยังมีการ์ตูนสุดฮิตอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้มาบอกเล่าให้ฟัง และถ้าหากน้องๆคนไหนเกิดไม่ทันในยุคนั้นก็มาย้อนรอยไปด้วยกัน หรือมีการ์ตูนในดวงใจเรื่องไหนก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ